สวัสดีสมาชิกนะครับมีรถครอบครัว SU v 7ที่นั่งมาฝากหนึ่งคันนะครับรถอเนกประสงค์สุดฮิตแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้กับ Toyota f o r t u n e r นะครับปี2013ขับ2นะครับคันนี้ขับ2เครื่อง2007ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับรถมือเดียวป้ายแดงครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพิควัมเอกสารครบสีสวยเงางามเงาชํำเป็น7็ที่นั่งรถสภาพพร้อมใช้แล้วก็ตรงนี้สภาพนี้แจ่มเลยครับสภาพสวยสแตนดาร์ดจากโรงงาน ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ3 4 9 0 0นบาทนะครับผ่อน7,700พันโดยประมาณผ่อนได้6ปีนะครับคันนี้เป็นเบนซิน2007นะครับเครื่องเบนซินนะครับเบนเที่นั่งเป็นตัวท็อปนะครับบอกคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับรถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับรถสวยมือเดียวป้ายแดงตัวท็อปนะครับดูแลศูนย์ตรงเป๊ะนะครับคันนี้ไม่ประมาณ183,000กิโลเมตรนะครับรถปี2013ขับ2นะครับ คันนี้สวยครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับเป็นตัวท็อปพวงมาลัยมันตีฟังก์ชันนะครับบอกคนขับปรับไฟฟ้าภายในระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับพวงมาลัยมันตีฟังก์ชันรถสภาพพร้อมใช้นะครับเป็น SUV รถครอบครัวรถอเนกประสงค์เป็นให้ท่านได้แน่นอนนะครับคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับเครื่องเบนซินออโต้นะครับใครที่เข้าใจสนใจถูกใจ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับรถสวยรถเดิมสภาพงามๆครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยจัดเป็นั้นให้ได้ทั่วไทยนะครับผ่อน7,000ไปปลายนะครับผ่อนได้6ปี3,49,0 0 0บาทนะครับรถสวยนะครับคันนี้เป็นแอร์3แถวนะครับสำหรับพอจ t เ n e r นะครับแอร์3แถวเย็นทั่วถึงถึงเบาะที่แถวที่3เลยนะครับรถโดยรวมได้สวยนะครับเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ สภาพดีครับคันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับยังไม่เคยติดแก๊สใครจะเอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับพอรถใช้มาน้อยนะครับหนึ่งแกิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับเป็นมือเดียวไม่เคยชนเลยนะครับไม่เคยชนสีสวยเต็มภายในงามภายนอกงามขับขี่ดีสุดๆนะครับเหมาะสําหรับสมาชิกที่ชอบ Fortuner นะครับแล้วก็ชอบเบนซินนะครับนาไปติดแก๊สจะเหมาะที่สุดนะครับใครที่ชอบนะครับ หรือใครที่สนใจก็เอาไปใช้น้ํามันล้วนก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบที่สําคัญคือความพร้อมนะครับรถสวยรถเดิมรถคัดเช็คเรียบร้อยสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบที่ท่านมีนะครับส่วเรื่องการคัดรถเช็ครถเราคัดสวยๆมาฝากคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนและใม่แท้นะครับกนตี สภาพดูแลศูนย์นะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับฝากก้ด้วยนะครับกับ To y o t a Fortuner รถสุดฮิตแน่นอนนะครับสำหรับ Fortun e r ปี2013โชมแชมป์นะครับเรียกหน้าแชมป์นะครับรถโดยรวมได้สวยได้เดิมนะครับเอาไปใช้งานกันต่อนะครับโดยรวมพร้อมมากๆครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่สวยงามนะครับกับ Fortuner เครื่อง2007 Auto ออโต้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับรถสวยมากๆนะครับฝากกันเลยครับใครอยู่ใกล้มินบุรีมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับใครอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินท